สิร้องเพลง Happy birthday to you ร้องสิ
พี่บอบอก
อ่ะพี่เป่าเร็วพี่เป่า
เร็ว
เป่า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 
เฮ้
เฮ้ยยังไม่หมดยังไม่หมด
เอามามามา
ห้ามห้ามใกล้ห้ามใกล้เอาเป่าเลยเป่า เอาอีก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 
อี
เอายังไม่หมดเลยเอาอีกเอาอีก
อีกอีกเลย
โอ้
เอ๊ตบมือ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 
ตบมือตบมือตบมือเย้ กินไหมพี่กินไหม
พี่
เรียบรู้
โอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไร
รถ
รถอะไร
รถ
รถที่
รถพี่เหรอใครซื้อให้
มีซื้อให้ด้วย
เฮ้ยป้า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 ซื้อให้ไหม
ว่าซื้อให้ด้วย
มาหอมแก้มป่ะ
ขอบคุณครับยังขอบคุณครับยัง
ค่ะ
ทำไง
ว่ายังไงว่ายังไงสองสองมือไหว้สองมือเร็วขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับก่อนเร็ว
พี่ พี่พี่มาหอมแก้มป่ะเร็ว
เอาหอมแก้มป้าก่อนเร็ว
เร็วนี่ หอมแก้มมา อีกทีนึงอีกครั้ง ชนกชนกอืม
อันนี้อะไรนะ
นี่
พิกนี่เปิดพิกนี่สิ
พิกนี่พิกนี่
โอ
โอ้้มีอะไรเนี่ยลองดูดิ พิกนี่พิกนี่ อะไรนะ
พิกนี่ อืม
พี่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อืม
พี่อายุกี่ปีแล้วครับ พี่อายุกี่ปีแล้วครับ
อืม
สามปียังไม่ถึงสี่ปีเลยสามปีบอกกัน
อืม
อายุสามปีครับ อันนี้ของใคร
โคสี่
ของพี่ซี่พี่ซี่เอามาเปิดให้ป๋าดูหน่อยเร็ว พี่ซี่ พี่ซี่เอาเปิดให้ป๋าดูหน่อยเร็ว
ครับ
มาเปิดนี่เร็ว ขอดูของเล่นหน่อยเร็วใครซื้อให้นะ
มีซื้อให้ด้วย
ยังมีซื้อให้ด้วยป๊าป๊าอันไหนของป๊าป๊าซื้อให้
พูดดิพูดดิ ปิกนี่ปิกนี่
พี่นี่
พี่
อู้อะไรเอ่ย
อะไรนะ
อู้
เนี่ยใหญ่
ว้าวสีอะไร
สีเหลือง
สีเขียว
สีเขียว
ขอบคุณครับยัง
สีครับ ฟ้า สีเขียว เออ
พี่ ซี่
ฮะ
ครับดี
ครับ
สีไฟแล้ว ไฟแล้วไฟ เอ้ shake hand shake hand
เรียกว่าโรตี
รถสีอะไร
สีเหลือง
ไม่ใช่สีเหลืองสีเขียว
สีเขียว
ตบมือ
กินไหม
กินครับแต่แต่ว่ารอก่อน
ปิดแล้ว
หืม
ฮะ
อ๋อพี่เป่าแล้วหมดแล้ว
อืม
บ๊ายบายพี่บ๊ายบายก่อนนะ
ฮะ
บ๊ายบายกล้องก่อนนะ
เอาไปที่พี่เป่าอยู่เนี่ยไปเป่านี่
พูดอะไรพี่พูดไม่รู้เรื่องอีกแล้วพี่เนี่ย
พี่เป่าเค้ก